มาครับพี่น้อง ช่วงนี้ออกพรรษาแล้ว ก็เลยต้องเห็นรถสีเหลืองหลายอย่างน้อยเนี่ยเต้นได้นะออกพรรษาแล้วพระก็ยังขายรถหลายแล้วเนาะคะเนี่ย
สึกสึกสึก
นะ นะพอออกพรรษาแล้วก็เลยสึกก็พี่น้อง นะเดี๋ยวมาเบิ้งเหลืองซิ่งกันเนี่ยนะมาจากสำนักไหนนะเดี๋ยวนำมาเบิ้งกับไอ้เสมเลยฟรีดาวผ่อนเริ่มต้นเจ็ดพันบอกก่อนว่าหลายสำนักครับพี่น้องผสมพันธุ์กันเลยออกมาเป็นคันนี้ครับพี่น้อง อ้าวฝาคาร์บอนไฟหนาโปรท็อปเดไลท์ แอล อี ดี โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลงเครื่องกัน นะ เสด็จ นะมาข้างในด้วย นะของเครื่องเฮ็ดอย่างมันนะเบิ่งครับพี่น้องสำนักไหนเนี่ยนี่ ห้องเครื่องโล่ง สายไฟบ่มีแล้ว อ่าเพิ่งสึกอันนี้เพิ่งสึกออกมาเลย อ่าออกพรรษาปะก็สึกออกมาเลย โอ้โหดูชุดสีดิ นะหัวดำแก้มดำล้อแม็กที่ อี สามเจ็ดสีเทาก้านเลเซอร์แดงกระจกซักกาแฟคาร์บอนด้วยประตูหลังคาร์บอนผ่อนเจ็ดพัน นะข้างในมีอย่างแน่ครับพี่น้อง นะเบาะเคอร์กี้พวงมาลัยนาดี้ดิฟฟี่วัดบูธมือจับไทเทเนียม นะโอ้โหสำนักไหนบ้างเนี่ยหลวงปู่มหามุนี นะอะไรนะสันเขื่อนอะไรนะ
กาโตะ
กาโตะสันเขื่อน <laughs> นะอ่าหมอปลา ลุงลุงโทนี่อ่าฟาร์มงัว
โอนี่
<laughs> ไอ้ฟาร์มควายเรา <laughs> โอ้ยเล่นหลายท้องแข็งหลายสำนักเนี่ยไม่ต้องคะนี่นะเอาไปบ้านนี่นะเพิ่งสึกออกมาบาดได้ออกพรรษาเนี่ยอ่าเหยียบตัดนะชุดกระหลังทำเอ็กไอรอนบาร์ฝาท้ายคาร์บอนถือกล้องไปนู่น เดี๋ยวติดฝาผนังรถมันแห้ง นะมันจูนมาหลายสำนักครับพี่น้องคนนี้จูนมาหลายสำนัก โอ้ โอ้ ลมกันแห้ง แห้งจัด โอ้ยเสด็จ หลายสำนักแห้ง นะทั้งกาโตะสันเขื่อน <laughs> โทนี่ <laughs> ไม่ใช่โทนี่วุฒิซ้ำนะ <laughs> โทนี่หมอปลานี่นะจัดนะไฟท้าย แอล อี ดี โคมดำครับพี่น้องมาศูนย์บาทผู้ใดมักจวดจวดคลิปที่แล้วรีวิวเขียวไปแล้วเออมันก็บอกไอ้เพราะกูรีวิวเขียวก็ขอเหลืองเพราะกูรีวิวเหลืองมันก็ขอเขียวขอฟ้าขอน้ำเงินขอแดงไป <laughs> อุ้ยเอาฝากอะไรฝากแชร์พี่น้องนะม้วนกุ๊บกันเนี่ย นะเสด็จสุดสุดยั่วสุดยั่ว คนธรรมดาดอกคันเนี่ย เออ หลายองค์นะลงยุงลงยันให้เรียบร้อยแล้วของขลังหลายขนาดคันนี้ไม่ต้องห่วงครับสีเหลืองนี่ อ้าวปีแรกงวดผ่อนเจ็ดพันหลังจากนั้นผ่อนหนึ่งหมื่นฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสี่ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านทุกอาชีพจบศูนย์บาทพิมพ์คำว่าสุดไก่เซมพิมพ์คำว่างามไก่เซมพิมพ์คำว่าแก้วไก่เซม เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี ให้ครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว